สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่กับช่อง Welly's Club ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาปอกทุเรียนกันค่ะนี่
อืม
แต่ตอนเราปอกทุเรียนต้องใส่ถุงมือด้วยนะคะ เดี๋ยวหนามทิ่มมือ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
ลูกใหญ่ไหม
ลูกใหญ่ใหญ่กว่าหน้าอีกอะค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มปอกกันเลยนะคะ
มีแขกรับเชิญใคร
นี่แขกรับเชิญคือพี่กุ้งนะคะ
ปิ้ว
พี่กุ้งให้ปอกนะ
ทุเรียน
พี่กุ้งจะเป็นหน้าที่ปอกทุเรียนให้เรานะคะ พี่กุ้งจับให้หนูหน่อย
มาค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย
เริ่มกันเลย
เดี๋ยวเราใส่ถุงมือกันนะคะ
แม่แต่ว่าหนูช่วย
คนปอกนี่ไม่อยากใส่ถุงมือ
แม่แต่ว่าหนูช่วยได้ โอ้นี่
โอ้ย
ต้องแกะแล้วแหละเนี่ยนิ่มแล้ว
นิ่ม นิ่มอ่ะ
อืมแต่ลูกโตมาก
แต่ลูกใหญ่เท่าหน้าละเอ้ยเท่าหน้าไม่รู้เท่าหน้าใครนะ มาเดี๋ยวเราช่วยจับเนาะ ทุกคนเห็นไหมตรงนี้มันสีเหลืองเหลืองอ่ะ เห็นไหม เหลืองอารามมาก เราต้องช่วยจับนะ
ว้าว
สวยไหม
ทุกคนสวยไหมปอกสวยไหม
ว้าว
สวยไหมคะ
สวย สวยงาม
สวยมาก
นี่นะคะ เปลือกของมันทุกคนดูดิ
อืม
เปลือกหนามากนะคะ หนากว่านิ้วเราอีกอะ ทุกคนคะ อันนี้อย่าไปทำตามนะคะ ต้องใส่ถุงมือตอนปอกทุเรียนด้วยนะคะ เพราะหนามมันอาจจะโดนนิ้วเรานะคะ อย่าทำตามนะคะ
เออ คนปอกไม่ได้ใส่คนใส่ไม่ได้ปอก
ใช่แล้วค่ะถูกต้อง เดี๋ยวแป๊บ
คือคนปอกเขาบอกว่ามันเกะกะมือมันปอกไม่ถนัดใช่ไหม
อืมเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะ
ใช้แรงเยอะ โอ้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 
มาแล้วทุกคน
มาแล้วทุกคน อันนี้มันอ้าปากเลยอ่ะเฮ้ยอันนี้ทำไมแข็งอ่ะ
ทุกคนมาดูทุเรียนนี่
เขาบอกมันไม่เท่ากันอ๋ออย่างเงี้ยแหละ
ทุกคนนี่ค่ะทุเรียนลูกที่สอง
ได้อันนี้
อันนี้มากรอบๆอ่ะ
นี่นะคะทุเรียนลูกที่สองอันนี้จะอ้วนอ้วนส่วนอันนั้นจะแบบดูแบบยาวๆนะคะอันนี้จะอ้วนอ้วน
ใช่ไม่มันจะมีทั้ง
เดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ
โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน มาตรงนี้ต่อ แล้วนั่นไปไหนเอาเอากล่องมาเผื่อด้วยไหมกล่องนี้ไม่น่าจะพอ
เราไม่ได้เอามาเผื่อ
อ๋อ
ไม่พอหรอก
ไปเอากล่องมาหน่อยปะ
กล่องมันเล็กเกิน
ไปเอากล่องมาปะ
เดี๋ยวเราไปเอาขออนุญาตไปเอาของก่อนนะคะ
กล่องที่เป็นสูงๆนะคะมาอีกสองกล่อง เดี๋ยวอันไหนเละ
เป็นไง ถ่ายมุมสูงหน่อยอุ้ย เราจะไปเซอร์ไพรส์อากงกันค่ะ
เค้กอะไรเค้กทุเรียน
เค้กทุเรียนนะคะ ดูในช่างยืด ดูในช่างยืด ดูในช่าง ดูในช่างยืด
ให้กงเปล่า
อธิษฐานก่อนแล้วใช้มือตัด
อธิษฐานก่อน
อ้าวกงไม่ชิมหน่อยเหรอ
ไม่ชิมเลยเหรอทุเรียนอ่ะ
นะ โอ้แปรงฟันแล้ว
วันนี้ว่าค่ะ
คุณแค่แล้วมาแกะ
เมื่อกี้มีหยดตรงนั้นนิดนึงนะนี่หยดตรงเค้กหน่อย นี่นี่ นี่แบบว่ามันมีอันนี้แกะอยู่ เอ้ามันหรอทำได้ไหม
อืม ได้ไหมคะ บับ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 อ๋อมันติดอันนี้อยู่
เอ้า
มันติดไอ้นี่มันมีกระดาษกาวด้วยครับ
อร่อย
อืมเขาติดสติ๊กเกอร์ด้วย
มีใบปลอมเอาออกก่อน
นี่ยู
เอาใบไม่ปลอมออกก่อน
ก็ติดไปมันเป็นไร
นี่ยู ตัดอันหนึ่งนะแล้วให้แม่ไปตัดนะ ตัดลูกใหญ่เลยนะ
นะฮะ
คนละครึ่งก็ควับ ว้าวว้าว ใส่ถุงด้วย แล้วก็มาบ ว้า อ่าใส่ชิ้นนี้ไหมอ่ะ ว้า ว้า อ่ามา
เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ของมาม่าค่ะให้หนูมา
เอาให้ป๊าป๊าก่อนเลย
เอาให้ป๊าป๊า ป๊าป๊า ของป๊าป๊าหนึ่งชิ้น มีอะไรไหมตอน
โอ้โหช็อกโกแลต
เอาช้อนให้ป๊าป๊าสิลูกมือจะได้ไม่เลอะ
อ่ะ อือหือ
ช้อนป๊าป๊า
ช็อกโกแลต ได้จานหนึ่งมา
ของมาม่า เอาค่ะ สตรอเบอรี่จะหอมอุ้ยมาเดี๋ยวถึง
อืมปาดปาดนี้ลงอุ้ยอุ้ยอุ้ยติดติด เอาช้อนมาลูก ช้อนมา นี่อะไรอะไร อืม
ไม้ออกก่อน
ได้พอแล้วเก็บ กินกันเยอะเพราะว่าแต่ดีกินนิดเดียวเอง
นะเวลลี่คิดคิดแต่ติ
อืม เป็นเด็กดีนะลูกอืม รักที่สุดเลย ไป
เรา
ว้าวอินดี้อุ้ย อุ้ย ว้าว ว้าวเอ้ย ไอ้ยา รักที่สุดเลย
อืม Read read on the top.
นิดอันดั
เรียนต่อ
บ รับข้าง congratulations to จุปเดดี รายาเวียเมลี่ดีจุไลหนึ่ง
ลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย